ทุกคนจากคลิปที่เราที่มี technical difficulties ทุกคนคราวนั้นจะมาใช้แซนเชลในที่สุด ซึ่งเราไม่ได้ใช้สักทีเลย map ที่ดีที่สุดก็คือ Arena นะทุกคน จะโซโล่หรือดูโอก็ได้ หรืออะไรก็ได้แหละ แล้วไปแล้วเราโซโล่ดีกว่านะทุกคน ซึ่ง แซนเชล นั้นเป็น utility ที่ OP มาก ถ้าเกิดทุกคนใช้เป็น แต่ไม่ต้องห่วง แซนเชล นั้น ใช้ครั้งแรกก็ใช้เป็นมันง่ายมากเลยทุกคน ง่ายมาก แค่โยนลงไปบนพื้น right click แล้วมันก็จะระเบิด แล้วมันก็มี area of effect ทุกคนทำให้มันง่ายมาก ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย หูฟังพังปะเนี่ย เนี่ย OP มาก เออตาแรกเราน่าจะแพ้แหละ เออเราแพ้ แต่ทำไมมันไม่มีเสียงเลยจากหูฟังอ่ะ
อยากฟังเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อืม
เราคิดว่ามันน่าจะไม่ได้เกี่ยวที่
ถอดแล้วเสียบใหม่ป่ะ
ถอด ตรงไมโครโฟนออกแล้วแล้วมันก็มีเสียง
ทำแล้วทำแล้ว
แล้วเมื่อใส่ไมโครโฟนไม่มีเสียงเลย ไม่มีเสียงเลย
เสียบใหม่มันต้องให้อนุญาตเนี่ยถ้าถอดแล้วเสียบใหม่บางทีต้องอนุญาต
ก็กดอนุญาตแล้ว
อันนี้เสียบของในครัว
เออ หมุนหมุนได้ไหม นี่นะทุกคน OP มากเลย
อ๋อในครัวต้องเสียบนี่กับไอ้นั่นมั้ง
bro แต่คนนี้เขาหลบหนี อัดอยู่ครับ นี่ OP มากเลยทำมานะ มันไม่มีเสียงอะป๊าป๊าคงคิดว่าไมโครโฟนมันน่าจะไม่ได้
ไม่รู้
อะไรเราไม่ได้พูดเลย
ลอง
อะไร
ลองเสียบกับไอ้ไมโครโฟนดูดิไม่ใช่เสียบกับเครื่องอ่ะ
นี่นะทุกคน ก็ไม่ได้เสียบตรงนั้นนะคงไม่รู้ว่าเสียบตรงไหน
มันดีเสียบให้พี่หน่อยดิ
นี่นะทุกคนคือวิธีการใช้แซนเชล แซนโดหรือแซนเอ้ยหมายถึงแซนเชลอ่ะมันเรียกชื่ออะไรนะ แซชเชล เราก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันแต่ว่าบางครั้งถ้าเกิด บางครั้งทุกคนสามารถ one shot bro เรารู้สึกกากขึ้นเลย ตอนแรกเราใช้ได้เป็นแต่ว่าคนนี้เขาขยับตลอดเวลา เลยเรากากขึ้น มันไม่มีเสียงเลยให้เสียบตรงไหน
นี่เสียบที่ดิ
เสียบแล้ว
เสียบแล้วเหรอ
เสียบที่ตัวไมโครโฟนเสียบแล้ว
ได้ยินเสียงเลย
เสียบที่ตัวไมโครโฟน
เสียบทุกอย่างอะ
เออกดโอเคแล้วมันไม่มีเลย
เสียบเสียบแล้วเสียบแล้ว
นี่เสียบที่ตัวไมโครโฟน
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ก็
ในที่สุดได้ยินเสียงสักที
เออพูดมาตั้งนานแล้วบอกให้เสียบไมโครโฟน
เออนี่
Thank you.
Bro เขาอยู่ตรงนั้นไหมไม่อยู่ ตัวแดง แซนเชลนั้น OP มากนะทุกคนหมายถึงระเบิดก็ OP เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า ถ้าเกิดทุกคนอยากได้ damage เยอะๆอ่ะอันนี้ OP สุดเลย Flamethrower ก็OP เหมือนกันนั่นแหละแล้วเห็นไหมทุกคนบางครั้งอ่ะไอ แซนเชลอ่ะมันสามารถ three shot เอ้ยหมายถึงแบบ ฆ่าผู้เล่นได้เลยอ่ะ แต่มันต้องโดน3รอบไงซึ่งบางครั้งศัตรูมันอาจจะหนีบ่อยๆไงก็เลยโดนยาก เนี่ยศัตรูหนีแล้วก็เลย ใช้แซนเชลได้แค่2รอบ ซึ่งเราไม่รู้นะว่าเราจะโดนหรือเปล่า Bro เราจะแพ้ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราก็อาจจะชนะก็ได้ เราน่าจะแพ้แหละเลือดน้อยขนาดเนี้ย เกือบน่าจะแพ้แล้วแหละ ทุกคนเราไม่รู้เลือดน้อยขนาดนี้จะไปรอดยังไง เออเราตาย
ฮะ
อะไรพวกผู้ชมแบบอะไร
อ๋อ
ก็ไม่เป็นไร
ตกใจหมด เออเราตายแล้วทุกคน มาเริ่มใหม่ win rate เราน่าจะเพิ่มก็เลยมีศัตรูแข็งแรงขึ้นบ้างเลยไม่รู้อะ เออ win rate เราก็เหมือนเดิม เอาใหม่นะทุกคนตาที่แล้วเริ่มไม่หมายถึงแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ RPG ก็สามารถจัดการได้แหละเพราะ Area of Effect มันใหญ่ ซึ่งทุกคน Satchel อะ Satchel หรืออะไรเนี่ย ระเบิดอันเนี้ยมันใช้ง่ายมากเลยนะทุกคน แค่แบบ ใช้ได้สองครั้งใช้ได้ครั้งแรกก็ได้แล้วแหละทุกคน แต่ถ้าเกิดครั้งแรกทุกคนยัง ใช้แบบยังไม่เป็นหรืออะไรก็ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าทุกคนจะเป็นนะ แต่มันใช้ง่ายมากเลย แค่โยนไปแล้วก็ right click อะทุกคน ง่ายมาก นั้นชอบใช้ธนูเพราะ damage นั้นมันเยอะแล้วก็ใช้ Satchel สำหรับ huge damage แล้วก็ค่อยต่อกับธนู Bro คนนี้เขาอยู่ไหนเนี่ย What
อืม
อ๋อ
นะ
นี่นะทุกคนเดี๋ยวช่วยดูมันสามช็อต bro เราเผลอปล่อยธนูอะ bro ทำไมเราเผลอปล่อยธนู
You can.
ตอนนี้เขาจะ AFK มาเห็นไหมทุกคน รอบที่หนึ่ง
อ่ะ เนี่ย
รอบที่สอง ส่วนรอบที่สามเห็นไหม
เนี่ย
damage เท่ากับ เลือดตันของทุกคนเลย
Rod must be close before you
โอเค
ยังไม่เห็นเลย
เลือดตันของ
อีกทีที่
ผู้เล่นเลยนะ150อะทุกคน
เรารู้แล้วรู้แล้ว
ซึ่งถ้าเกิดทุกคนอะ ใช้ระเบิดแล้วโดนสามรอบอะทุกคนสามารถฆ่าเขาได้เลยฆ่าศัตรูทุกคนได้เลยนะ นี่เห็นไหม OP ถ้าเกิดทุกคน แบบใช้ระเบิดแล้วโดนศัตรูสามรอบอะเขาเดี้ยงเลยนะทุกคนยกเว้นถ้าเขาใช้ med kit อะเขาก็จะรอดหรือไม่ก็ถ้าเกิดเขาหลบไประเบิดอันนึง ทุกคนก็ต้องใช้ปืนเพื่อ one shot เราเจอคนหนึ่งเขาใช้ระเบิดนี้เราก็เลยลองใช้บ้าง อยากโยนระเบิดอีกมากเลยเนี่ย OP มาก แต่ถ้าเกิดทุกคนเลือกที่จะใช้ grenade หรือ flame หรือว่ามันเรียกอะไรนะ มันเรียกอะไรนะ flame ไม่มันเรียกว่าอะไรนะ
แซนโด
flame มันเรียกว่าอะไรนะ bro
แซนโด
ถ้าเกิดทุกคนไม่ flame thrower มันคือปืนนี่ หมายถึงระเบิดอะไรเนี่ยแหละเราจำไม่ได้
Grenade เหรอ
ไม่ ระเบิดไฟ
Flame Torch
ไม่ มันชื่ออะไรนะ ดูก่อน Molotov ก็คือถ้าเกิดทุกคนเลือกที่จะใช้ระเบิดหรือ Molotov ก็เป็น option อีกอันหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าสำหรับคนนั้นที่ grenade boost ไม่ หมายถึงแบบ grenade นั้นมันสามารถ grenade boost ได้แล้วก็ทำ damage ดี แต่ว่า ถ้าเกิดทุกคนนะอยากได้ maximum damage ต้องใช้ satchel ไม่รู้ว่าเราอ่านถูกหรือเปล่า satchel นะทุกคน เราเลือกอ่านถูก ถ้าเกิด map อื่นเรารีบๆเลย โอเค arena bow flare gun katana satchel ใช่ปะ
ไหน
satchel
ซาโช
satchel ก็คือ satchel นั้นก็จะทำ damage เยอะสุดแล้วนะทุกคน
แกช่วย
ของ utility ไปแต่แบบก็จะมี utility ที่ทำ damage เยอะกว่านั้นที่เราไม่รู้แต่เราก็ไม่รู้แล้วแหละ เราคนนี้เขากระโดดบ่อยจังเลย เราตายแล้วแหละ น่าจะสไลด์ไปเจอ เนี่ยตาย ยังเหลือเลือดอีกเยอะเลย ตอนนี้เป็น loadout ที่ดีนะทุกคน หมายถึงแบบใส่ satchel แล้วมันก็ เป็น combo ที่ดีกับ loadout ของทุกคน Bro เนี่ย คนที่เขาชอบสไลด์อะมันก็จะไม่ดี จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน แต่เอ้ยเดี๋ยวนะ แต่ว่าตอนที่เราใช้อะตอนที่ไม่อัดอะโคตรดีเลย เราใช้ยังไม่จบคลิปเลย แบบนี้นั่นแหละทุกคน มันจะ OP มาก แล้วมันทำ damage มหาศาลด้วยนะทุกคน ก็หยุด yapping แค่นี้แล้วก็มาวิ่งกัน <coughs> แล้วเรา login กับการใช้ แซตเชล แล้ว จะได้โชว์ทุกคน potential ของ utility อันนี้นะ เรารู้สึก แบบมันดีไม่พอเราต้องโชว์ให้ดูนะทุกคนว่ามันดียังไง RIP ใช้ Shorty เลยดีกว่า มา มีด้วย run ไปไหน run ไป reload เหรอ นี่แหละโคตร OP เลยโคตร satisfying แล้ว ไปถึงเสียงกดคลิกนะ น่าจะใช้ flamethrower เนี่ย ไปถึง molotov เราสแปมรัวไปหน่อย Bro ตัวคาตานะไม่ work ต้องใช้ shorty ตัวมา เราจะแพ้ก็ได้เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันอะ เกลนะ <coughs> เราจะแพ้ได้ เราไม่รู้จริงๆ บาย ก็ showcase แค่นี้แหละนะทุกคน ทุกคน ถ้าเกิดเรา showcase แซตเชล แล้วมันยังไม่ OP สำหรับทุกคน ทุกคนก็ลองไปใช้เองได้นะ ถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ว่ามัน OP หรือเปล่า แต่ว่ามันจบคลิปแค่นี้นะทุกคน ถ้าเกิด ก็อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์นะว่าสำหรับทุกคน แซตเชล ดีหรือเปล่าสำหรับ loadout ทุกคน แล้วก็ดีสำหรับทุกคนหรือเปล่า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ เอ้ย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะทุกคน แล้วเราอยากรู้ feedback ของทุกคนว่า utility นี้ดีหรือเปล่าสำหรับเรานั้นมันดีมาก เพราะว่ามันสามารถระเบิด area of effect แล้วก็ damage เยอะนะทุกคน แล้วก็ เมื่อศัตรูไม่รู้ตัวหรือไม่ค่อยสไลด์ศัตรูก็จบเลยนะทุกคน ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะ มันก็มี utility ที่ดีกว่านี้ตั้งเยอะมาดูแบบสำหรับคนอื่นๆนะ หรือจุดแบบถ้าเกิดแล้วแต่ทุกคนนะแบบสมมติทุกคนชอบ utility อันนี้มากกว่าหรืออะไร ก็อย่าลืมพิมพ์ในคอมเมนต์นะอยากรู้ feedback ของทุกคนว่าสำหรับทุกคน ทุกคนชอบใช้ utility อะไร แล้วก็แล้วทุกคนจะใช้แซตเชล หรือเปล่า ก็อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์นะ แล้วก็อยากรู้ว่า แซตเชล ดียังไงสำหรับทุกคนบ้าง ก็บ๊ายบาย